โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ อยู่ในแมปบอลเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ เฮ้ย โอ้ยจำแมปไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็อะไรวะ เดี๋ยวจะเพิ่ง ยังไงวะเนี่ย สวัสดีครับผมคือ Ball Kung CH หรือ Channel นะครับ แล้วก็เป็นนี่เป็นแมปของแรกของผมนะ แมปนี้เป็นแมปกับดักระวังตัวด้วย ล่ะ ภารกิจเก็บ diamond นะครับ ให้ครบ 10 เมตรโดยไม่ตาย ตายนี้หายแน่นอนนะครับ แต่ห้ามโกงห้ามขุดบล็อกนะครับ ผมไม่ขุดนะ ผมไม่ อะไรวะ <laughs> โอ้ย ขอให้สนุกมากกับแมปนี้แหละ ไปได้ ไปนี้ อาจจะมีกับดักก็ได้นะ เฮ้ย มีไหมวะ รออันนี้ดิโอ้ย fuck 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 โอ้ กูรู้เลย เฮ้ยหนุกหนุกหนุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไม่ได้ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ เลือกให้ถูกเพื่อเอา diamond ตอบผิดตาย เย่ ห้ามเปิด monster หรอ อาจารย์ไป อะไรเนี่ย ไปครับ PE เวอร์ชันล่าสุดคือ ซูซูซีซูซูไม่ใช่นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ โอเคก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้แม่ง โอ้โห เพื่อนเรียกนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับ สัตว์เพื่อนมา โอเคก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไงวะ แม่งเพื่อนก็ เรียกได้เรียกดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารในชีพแบ่งไว้ดีกว่านะฮะ เผื่อไม่ได้แดกนะครับ เอ้า จะไว้ทำไมวะ แล้วก็ปิด monster แล้ว เป็นแบบว่า อะไรวะ peaceful ไงนะฮะ เราไม่หิวนะครับ ไปเลยนะครับ ไปไปไป เราไม่เอานะครับ พวกชุดเกราะ เหยียบเลยไม่ใช่กับดัก โอเค โอเค อ๋อ เหยียบ ไม่ต้องกลัว ปั๊บ ปั๊บ กูไม่กลัว อันนี้เราไม่ต้องเอานะฮะ ได้สองไปแล้ว ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ผมไปดูคุณ อะไรวะ คุณซีอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะฮะ ผมไม่ดูการเล่นด้วยนะฮะ อาชีพหายนะครับ วะนะครับ ผมก็เลยไปโหลดมา รู้จักสังเกต นี่ไง นี่ไงอะไร นะครับ รู้จักสังเกต เห็นแล้วนี่ นี่ นี่ สีแดง กูไม่เอา หีบมันมีสองแบบนะ โอ้โห เฮ้ย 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 โอเค ไม่เป็นไร เอาแต่เนื้อ เอ้ย เพชร โอเค อาจารย์มา แล้วก็ โอเค เฮ้ย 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 ดู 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 อาจารย์ อ่ะ กูรู้เลย ดู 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 นาน กูว่าแล้ว หาขึ้น อะไร ไม่โยกก็ไม่เล่น เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนะครับ เฮ้ย หาขึ้นอะไรเนี่ย กดแม่งกูไม่กลัว อ้าว ไม่มีหรอก อุตส่าห์ไม่ดูเขานะฮะ โอ้โห ไม่ไหว แอะ แอะ โอเค โอเค อ่ะ ชัดเจน สวัสดี เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม ชัดเจนเลยไอ้สัตว์ กดดิ กดดิ ถ้าอยากเล่นต่อ ไม่อยากเล่น ไม่ต้องกด กูไม่เล่น กูจะกลับบ้าน เออ ไม่ใช่แล้ว ต้องนำเนินต่อแม่ง เออ ยังไงวะ ต่อ แป๊บ ได้ไดมอนด์ แล้วก็ เฮ้ย กุญแจ กุญแจเหี้ยอะไรเนี่ย เอาทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ ถ้าไม่มีกุญแจก็ไปใส่กุญแจ ใส่ไปแล้ว ปึ๊บ เอ้า เปิดในตัวนี้ ไม่ใช่ นี่ เอาไว้ขุดไดมอนด์ อาจารย์ไป กูขุดหมดก็ได้นี่ สเตเกียนแมปแล้ว ทางมืดนะ ไม่มืดครับ ไปเลย เฮ้ย อาจจะเจ็บตัวเล็กน้อย ระวัง โอ้ my god โอ้ย อุ้ย อุ้ย คนสร้างแมปที่อะไร ผู้หญิง กระเทย อุ้ย กระเทยนี่ โอ้ ไม่อยากไปเสียวดักไง เดี๋ยวถืออัดดักเนี่ย ไม่ไหว มีก็ดี ยังดี บ่แม่น ไม่ใช่ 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 <laughs> ไป ผู้ชาย ผู้ชาย ใช่ไหมวะ เฮ้ย ยังไงวะ เออ ผู้หญิง รู้เลยอย่างนี้ เดี๋ยว กดเพิ่ม จะ โอเค เฮ้ย ก็เป็นผู้ชายนี่หว่า เราอ่านว่าครับผม ครับผมอยู่ เฮ้ย นึกว่ากระเทย กำ ตา เฮ้ย เดี๋ยว ตามลิสโตนไป ไปโลด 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 ไปยังไงวะ นี่ไง เอา ไดมอนด์ 8 อัน อาจารย์ไป แล้วก็เดินมา เดินมา เดินมา เดินไป เดินมา เดินไป ไป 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 อะไรเนี่ย เอาทอชไว้ เรา อ๋อ เอ้ย แล้วมา โอ้ย อย่าพึ่ง เอ้ยอะไรเนี่ย ได้9 เม็ดทีแล้ว ที่แล้ววิ่งต่อไปเอ้ย เฮ้ยกูจะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยกูอะไรวะ ไป ไปไปอย่าพึ่งอย่า โอ้โห ยังไงวะเนี่ย ไปครับไปเฮ้ย เฮ้ย โอ้ คุณไปเอาเพชรมา ข้างหน้าหรือเดินตรงไปแล้วมา นี่และเลี้ยวขวา ขวา หรือทางนี้วะเดี๋ยวออก เฮ้ย กูไม่เอา เฮ้ยยังไงเนี่ย โอ้คุณเอ้ยเดี๋ยว ยังไงวะเนี่ย นี่คุณเอาเพชรไป ข้างหน้าหรือเดินลงไปแล้วเอามาที่นี่แล้วและเลี้ยวขวาเฮ้ย ยังไงวะ ตามเพชรสโตนเป็นทางนี้ดูนะ ดู อ้าวมีรออยู่ มีมันจะเป็นรอยยังไงวะเนี่ย ด้านหน้าไหนวะด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าอ้าวนี่ไงเห็นแล้ว โอ้ย โอ้ย เห็นแล้ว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 ใส่เดมันอยู่ใส่ อีอยู่สีนู่เฮ้ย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 ง่วงง่วงง่วงหนีหนีเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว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  อุ้ยได้แล้วไดมอนด์เลย10 อันเลยมาไปที่ ไป ไป ไปนะแม่ไปนะแม่ จี้อะจี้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 เฮ้ยไม่ใช่แล้ว คน ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ ภาคอีสานนี้ ฟังไม่ออกบางคนก็ฟังออกก็ไม่ นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไป ขวาไป เลี้ยวขวา เฮ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้ว เลี้ยวขวา ยังไงวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเลี้ยวขวาหรืออะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ยยังไงอะ เลี้ยวขวา อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรของเนี่ยอ๋ออย่าว่าแมป มันคือแมป เราจะลองเสี่ยงดู มันต้องใส่ยังไง เดี๋ยวถ้าไม่ใช่นี่คือเอ็นเลยครับผม <laughs> ไม่เล่นเลย โอ้ย ตรงไหนตรงไหนรีบไปรีบไป I am the fat ไปโลด เปิดประตู แล้วก็เดี๋ยวซักเอานี้ไป เอาแอปเปิลใส่ อย่าลืมกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ด้านล่างนะฮะ ก็ส่วนช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ เย่